สวัสดีค่ะ รายการ Lady and Family ในวันนี้นะคะ จะเป็นตอนของ Zonta Academy by Zonta กรุงเทพ หก โดยดิฉันถวิลวดีบุรีกุล ซึ่งเป็นนายกสโมสร Zonta กรุงเทพ หก จะนำเสนอในเรื่องของการยุติความรุนแรงนะคะในเด็กและสตรี ทั้งนี้ในเดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่สำคัญมากนะคะสำหรับประเทศไทยของเรา เพราะว่ารัฐบาลได้ประกาศให้เดือนพฤศจิกายน เป็นเดือนแห่งการรณรงค์นะคะยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรี ซึ่งทางองค์การสหประชาชาติก็กำหนดให้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปีเนี่ยนะคะเป็นวันขจัดความรุนแรงต่อสตรีสากล ซึ่งในครั้งนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้และประสบการณ์ในเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของการยุติความรุนแรงในในสตรีมายาวนาน ก็คือท่านผู้อำนวยการมูลนิธิส่งเสริมความเสมอภาคทางสังคม คุณสุเพ็ญศรีพึ่งโคกสูงหรือพี่โกของเรานี่เองนะคะ
สวัสดีค่ะ
ในตอนนี้เราจะพูดกันถึงว่าด้วยด้วยเรื่องของการยุติความรุนแรง และนำมาสู่การส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศ หรือที่ว่าความเสมอภาคระหว่างเพศนะคะ ในตอนนี้ประเทศไทยของเราก็มีกฎหมายที่สำคัญฉบับหนึ่งขึ้นมาก็คือพรบความเท่าเทียมระหว่างเพศ ซึ่งตรงนี้คงอยากให้ พี่โกเนี่ยได้พูดถึงกฎหมายฉบับนี้นะคะ ว่ามันมายังไงแล้วแล้วอะไรที่เรียกว่าการเลือกปฏิบัติ และอะไรที่เรียกว่าไม่เท่าเทียมนะคะ ขอเชิญค่ะ
ค่ะถ้า ที่มาเนี่ยนะคะ เราต้องย้อนไปที่รัฐธรรมนูญ ห้าสิบ นะคะ
ค่ะ
ในรัฐธรรมนูญบอกว่าหญิงและชายมีความเสมอภาคแต่ว่า ในรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนเป็นกรอบไว้แต่ยังไม่มีกฎหมายลูกนะคะก็ยังไม่มีเรายังไม่ไม่เห็นว่าเสมอภาคคืออะไรเท่าเทียมคืออะไรเลือกปฏิบัติคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
ต่อมานะคะต้องบอกว่าในส่วนของเครือข่ายองค์กรผู้หญิงโดยมูลที่ผู้หญิงเนี่ยนะคะก็มีการยกร่างพระราชบัญญัติ เป็นเรื่องของขจัด อันนี้ความไม่เที่ยวไม่ไม่เท่าเทียมเนี่ยนะคะเรื่องของการถูกกีดกันเลือกปฏิบัติเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แต่ท้ายที่สุดนะคะในส่วนของฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็มีการยกร่างพระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศนะคะ
ค่ะ
ก็มีการนำเข้าไปสู่ขั้นตอนนะคะ เราจะเห็นได้ว่ากฎหมายพวกนี้จะออกในช่วงที่ ประเทศชาติเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำ กฎหมายข่มขืนที่มีแก้ไขหรือพระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศเนี่ยออกหลังที่มีการปฏิวัติรัฐประหาร
ค่ะ ค่ะ
นะในส่วนของปีห้าแปดเนี่ยนะคะมีพระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ในตัวพระราชบัญญัติเนี่ย มีนิยามที่คืออ่านแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจยากเพราะนิยามเขียนไว้ว่าการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศหมายความว่าการกระทำหรือไม่กระทำการใดอันเป็นการแบ่งแยกกีดกันหรือจำกัดสิทธิประโยชน์ใดๆไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม โดยปราศจากความชอบธรรมเพราะเหตุที่บุคคลนั้นเป็นเพศชายหรือเพศหญิงหรือมีการแสดงออกที่แตกต่างจากเพศโดยกำเนิด
ซึ่งอันนี้อ่านแล้วไม่เข้าใจเลยค่ะ
คือ เราต้องทำให้ภาษาไทยเป็นภาษาไทย
ค่ะ
เป็นคือเอาง่ายๆว่าการการเลือกปฏิบัติมันไม่เป็นธรรมทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
นะคะแต่ในคำนี้เพิ่มอีกเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม นะคะเราก็จะ
เพราะมันมีเลือกปฏิบัติที่เป็นธรรม
เป็นเรื่องที่การทำให้คนมีความเสมอภาคกัน
อ่าเราบางครั้งเราก็ต้องมีเรื่อง
เราต้องมีมาตรการ
มาตรการพิเศษ
นะคะ ใช่ค่ะมาตรการพิเศษตามกฎหมายเนี่ยก็คือถ้าคนคนนี้นะคะสมมติว่าคนตัวสูงกับคนตัวที่ไม่สูงมาก
ค่ะ
ทำอย่างไรจะให้เขาได้นั่งดูจอทีวีที่อยู่ข้างหน้าไกลๆได้ชัด
ค่ะ
ถ้าเราไม่เสริมเก้าอี้จำได้ว่าไปญี่ปุ่นคราวแรกเนี่ยตัวเตี้ยมากเลยไปกับกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ไปนั่งเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้เด็กอะค่ะในในร้านอาหาร คือเราไม่ต้องร้องขอค่ะเจ้าหน้าที่เขานำมาให้เลย
อืม
เพื่อเราจะได้นั่งกินข้าวกับเพื่อนๆได้สะดวก
ค่ะ
แต่มาในเมืองไทยนะคะ เราก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าไปตามยถากรรม
ค่ะ
แม้จะมีกฎหมายกฎหมายก็เขียนให้ทำให้เข้าใจได้ยาก อะไรคือเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศอะไรคือกีดกัน
ค่ะ
อะไรก็คือคือเป็นเรื่องที่มันจะต้องตีความอะค่ะ
พี่โกยกตัวอย่างได้ไหมคะอะไรที่เรียกว่ากีดกัน
กีดกันชัดเจนเลย ประกาศรับสมัครงาน
ค่ะ
นะคะ บริษัทนี้หรือหน่วยงานนี้
ค่ะ
ประกาศรับสมัครคนขับรถเพศชาย อันนี้เขากีดกันเพศหญิงแล้วค่ะ การระบุเพศเนี่ยก็คือการกีดกันแล้ว
อืม
นะคะก็คือการกีดกันหรือจำกัดสิทธิ์ถ้าผู้หญิงเขาได้ไปทำงานใช่ไหมคะเขาก็มีสิทธิ์จะได้รับโน่นนั่นนี่ หรือขณะเดียวกันอย่างเช่นงานพยาบาลนะคะจะรับแต่พยาบาลผู้หญิงไม่รับพยาบาลผู้ชายอันนี้ก็เป็นการเลือกปฏิบัติด้วยความเป็นเพศชายของเขา
ค่ะ ค่ะ ดิฉันเห็นการประกาศเรื่องของการรับสมัครในบางหน่วยงานของทางราชการก็เขียนไว้ชัดว่ารับเฉพาะ ผู้ชาย
คือในส่วนคือขณะนี้นะคะในมาตราสิบเจ็ดวรรคสองเนี่ยนะคะ ในการที่มีการเลือกปฏิบัติได้เนี่ยก็คือความมั่นคงกับหลักการศาสนา
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยนะคะก็คือมีเคยเคยมีกรณีตัวอย่างผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ทำงานอยู่ในงานหน่วยงานในกรุงเทพเนี่ยแหละเขาไปทำงานอยู่ท่ามกลางผู้หญิง เขาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเขาทำงานอยู่เมื่อก่อนเนี่ยพูดคุยกับคนอื่นๆต่อมาภายหลังเนี่ยเขาก็เหมือนกับเข้าเงียบเขาอยู่คนเดียว
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าไปกล่าวหาเขาว่าเป็นเหมือนกับเป็นไม่ใช่ผู้ชาย
อืม
นะคะเขาก็มาร้องว่าผู้หญิงกับหัวหน้างานเนี่ยเลือกปฏิบัติไม่ประเมินหรือทำให้เขาเกิดอะไรล่ะเป็นการกระทำที่เลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศ
ค่ะ
นะคะก็ไปร้องที่วรพ
แล้วผลว่า
นะคะ ต่อมาภายหลังเนี่ยนะคะเมื่อมีการร้องมาที่วรพ โดยหลังเมื่อมีเมื่อมีการดูคำร้องแล้วว่าเป็นเรื่องอันอาจจะนำไปสู่การเป็นการเลือกปฏิบัติไหมก็จะต้องมีการให้ผู้ถูกร้องนะคะ ทำคำร้องเนี่ยให้ผู้ถูกร้องก็คือหน่วยงานของรัฐเนี่ยแล้วก็คนที่กล่าววาจาเขาเนี่ยเข้ามาชี้แจงต่อคณะกรรมการต่ออนุกรรมการ ในระหว่างที่มีการมาชี้แจงนะคะก็จะถาม คนที่มาชี้แจงโดยเฉพาะที่เป็นฝ่ายบริหารนะคะ ที่เหมือนกันหมดก็คือว่าเอ้าเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเนี่ย มามามาฟ้องมาร้อง
อืม
เขาทำไม
ค่ะ
นะคะก็คือเป็นเรื่องของการกระทำที่เขาก็ไม่คิดว่ามันเป็นความผิดตามกฎหมายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะจะเป็นคน ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเอากฎหมายไปให้เขาดู แล้วบอกเขาว่า คุณคะผอ.คะท่านผู้จัดการคะช่วยดู นิยาม กฎหมายนี้หน่อย
ค่ะ
พอเขาอ่านปุ๊บก็เขาก็จะทำหน้างงๆไม่เข้าใจ นะคะแล้วเขาก็บอกว่าเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก
อืม
นะคะ
แล้วถ้าเราพบว่าเขามีการเลือกปฏิบัติจริงเนี่ยเราจะไปทำอะไรเขาได้นะ
คือในส่วนในส่วนของการยื่นคำร้องมาที่วรพนะคะ เขาก็จะมีแบบวรพที่เป็นแบบคำร้องใช่ไหมคะว่า
เดี๋ยวต้องขออนุญาตพี่โกพูดถึงวรพคืออะไรเนี่ย
วรพเนี่ยนะคะก็คือคณะกรรมการวินิจฉัยการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศนะคะในกฎหมายเนี่ยก็จะมีเรื่องของคณะกรรมการนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของผู้ที่ที่ รู้ว่านะคะในกฎหมายเขียนไว้ว่าบุคคลใดเห็นว่าตนได้รับหรือจะได้ความเสียหายจากการกระทำในลักษณะที่เป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมเนี่ยนะคะ ให้ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการวรพนะคะ
ค่ะ
คณะกรรมการนี้ชื่อเต็มว่าคณะกรรมการวินิจฉัยการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศ นะคะ
ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้นี่มีบทบาทที่สำคัญมาก
คณะกรรมการนี้ก็สรรหามาจากผู้ที่ที่ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายสังคมจิตวิทยาด้านแรงงานนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยเป็นเป็นชุดคณะที่สองละ
ค่ะ
ในอดีตก็เคยอยู่ในคณะวรพคณะที่หนึ่งนะคะก็จะดูในเรื่องของมิติด้านแรงงานประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ในส่วนของคนที่พบว่าตัวเอง ถูกเลือกปฏิบัตินะคะก็จะมายื่นคำร้องอย่างเช่นพนักงานสอบสวนหญิงนะคะถูกกล่าวหาว่าไม่มีความสามารถใช้เต้าไต่
ค่ะ อ่า
นะคะเราก็จะเห็นว่ามีช่วงหนึ่งก็จะบอกกับ ในส่วนของพนักงานสอบสวนว่าคุณสามารถที่จะทำคำร้อง
ค่ะ
นะคะเพราะคนที่เขียนคอมเมนต์เนี่ยกล่าวหาว่าคุณไม่มีความรู้ความสามารถ
อืม
ในการเรียนนิติศาสตร์ไม่ใช่เรียนง่ายๆนะคะอาจารย์
ค่ะ
เพราะเป็นมันจะต้องมีความจำความความละเอียดรอบคอบแล้วการเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยเทคนิคทักษะในการสอบปากคำในการเขียนสำนวนมันเป็นเรื่องที่ที่ค่อนข้างต้องใช้ความรู้ความสามารถ
อืม เขาก็เลยมาร้องที่กรรมการวรพ
ก็มาร้องกรรมการวรพค่ะ
แล้วผลออกมาเป็นยังไงคะ
ในส่วนของการยื่นคำร้องนะคะกรรมการวรพเนี่ยจำได้ว่าท่านอาจารย์มาลีเนี่ยเป็นประธานอนุกรรมการชุดนั้นก็มีการเชิญผู้ที่เป็นผู้ถูกร้องอะค่ะคนที่เขียนคอมเมนต์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ปรากฏว่า คือตอนแรกเขาก็ทำนองเหมือนกับว่าเขาเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยนะคะแล้ว
ค่ะ
มันไม่เป็นเรื่องเสียหายโดยตรง
ค่ะ
ใช่ไหมคะคือในทางกฎหมายเนี่ยจะต้องพิสูจน์ความเสียหายชัดเจนแต่ว่าในกฎหมายวรพเขียนว่าผู้ใดเห็นว่าตนจะได้รับความเสียหายนะคะก็พนักงานสอบสวนหญิงเขาก็บอกเนี่ยเขาเขาเขาเนี่ยกว่าจะเรียนจบมาการพูดแบบนี้การคอมเมนต์แบบนี้แล้วในเพจอันเนี้ยมันอยู่ในในนักกฎหมายหลายคนเนี่ยมันทำให้เขาได้รับความเสื่อมเสียในหน้าที่การงานนะคะก็มีการอธิบายทำความเข้าใจต่อมาสุดท้ายนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ทางฝ่ายผู้ที่คอมเมนต์เนี่ยซึ่งจะเรียกว่าผู้ถูกร้องเนี่ยนะคะ เมื่อมีความเข้าใจนะคะ แล้วเขาก็เนื่องจากว่านะคะต้องบอกว่า วัฒนธรรมภาควัฒนธรรมจังหวัดที่เป็นคนจังหวัดเดียวกันนะคะท่านท่านท่านฉัตรแก้วซึ่งเป็นประธาน
เนี่ย
ชมรมพนักงานสอบสวนหญิงเนี่ยท่านก็ได้ได้พูดได้ชี้แจงแล้วคนที่เป็นผู้ถูกร้องเนี่ยนะคะก็มีบอกว่าอ่ะ ไม่ต้องวินิจฉัยละเขายินดีที่จะ ขอโทษ
ค่ะ
แล้วก็ลงประกาศในเพจของชมรมพนักงานสอบสวนหญิง ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่ามันหมายถึงศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
มันเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนแล้วทุกคนเท่าเทียมกัน
ค่ะ
เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยดิฉันถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็กรรมการวรพก็ได้ให้โอกาส ที่จะให้ผู้หญิงแสดงถึงศักดิ์ศรีของตัวเองขึ้นมาแล้วมันมีกรณีไหนไหมที่กรรมการวรพไม่วินิจฉัยอะคะ
คือชุดที่หนึ่งเนี่ยที่ที่ไม่วินิจฉัยจะเป็นเรื่องที่ เมื่อเริ่มเริ่มต้นรับคำร้องใหม่ๆเนี่ยเมื่อได้รับแต่งตั้งไปแล้วไม่มีระเบียบ
อืม อ๋อค่ะ
จะมีผู้หญิงนะคะไปสมัครงานในสถานศึกษาใน ในองค์กรที่เกี่ยวกับการศึกษาแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ เอ่อเป็นองค์คือเขารับเลขานุการ
ค่ะ
แต่เขารับผู้ชายไม่รับผู้หญิง
อืม
ผู้หญิงคนนั้นก็ไปสมัคร
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะตอนนั้นท่านท่านปลัดวิเชียรท่านยังอยู่ท่านก็เป็นกรรมการด้วยท่านก็บอกว่าเมื่อยังไม่มีระเบียบเนี่ยเราจะใช้หลักอะไรในการพิจารณา
อ๋อ
นะคะ ก็คือ เหมือนกับว่าจะส่งต่อให้กับกรมกิจการสตรีเนี่ยไปมีจดหมายไปยังหน่วยงาน
อืม
นะคะว่าการที่ประกาศรับสมัครงานระบุเพศเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่ที่อาจจะขัดต่อพรบความเท่าเทียม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยในการประกาศรับสมัครงานของหน่วยงานต่างๆก็
ต้องไม่ระบุเพศเลยค่ะ
ค่ะเพราะไม่งั้นจะถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติทันที
ค่ะถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นก็คือหน่วยงานทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นองค์กรของรัฐหรือเอกชน
ค่ะ ค่ะ
ห้ามเลือกปฏิบัติห้ามเขียนระบุเพศในการ
ค่ะ
รับคนเข้าทำงาน
คำว่าการเลือกปฏิบัติเนี่ยนะคะนอกจากเรื่องของเพศเป็นการเฉพาะแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่สะท้อนไปใกล้ๆอย่างนั้นอีกไหมคะ
ก็จะมีเรื่องของการที่เขามีเพศสภาพแตกต่างจากเพศกำเนิด
อ่า
อย่างเช่นในสถานศึกษาเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าระเบียบก็จะมีชายแต่งยังไงหญิงแต่งยังไง
ค่ะ
นะคะก็จะมี ช่วงที่ว่านักศึกษาที่เขาเพศสภาพเป็นหญิงเพศกำเนิดเป็นชายเขาแต่งกายด้วยชุดฟอร์มของนักศึกษาหญิง
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็จะไม่ให้เข้าสอบไม่ให้เข้าเรียนเขาก็มายื่นคำร้องวรพ
ค่ะ
ซึ่งในเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะนักศึกษาก็มาร้องเขียนคำร้องมา
ค่ะ
แล้วก็เนื่องจากเป็นช่วงที่จะใกล้สอบนะคะเพราะน้องเคยถูกถูกไม่อนุญาตให้เข้าเรียนเข้าเข้าเข้าสอบแล้วเขาต้องไป
อืม ค่ะ
จากเดิมเขาเขาเป็นผมยาวใช่ไหมคะจากเดิมผมสั้น ผู้ชายต้องตัดผมสั้นไม่ให้เกินปกเสื้อแต่น้องคนเนี้ยเพศสภาพเขาเป็นหญิง แล้วเขาเคยไปฝึกอะไรมิส ทิฟฟานี่อะไรประมาณนั้นนะคะไปเขาก็เลยมีแล้วเขาไปเออต้องบอกว่าเขาไปเหมือนกับเขาไปเป็นนักแสดงเวลาที่ช่วงปิดเทอมอะไรทำนองเนี้ยค่ะแล้วเขาก็
อืมค่ะ ค่ะ
ประสงค์จะเป็นหญิงพ่อแม่ครอบครัวเนี่ยยอมรับได้นะคะแต่มหาวิทยาลัยบอกไม่ได้เพราะคุณเป็นผู้ชายคำนำหน้านามกับใบเกิดคุณเป็นผู้ชาย ถ้าคุณ จะแต่งหญิงคุณมีใบไปหาแพทย์มาหรือยังแพทย์วินิจฉัยยังแล้วคุณแปลงเพศหรือยังประมาณนี้ค่ะเขาก็ไม่ยื่นคำร้องแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม
ในการยื่นมาเนี่ยเนื่องจากเขาขอมาตรการคุ้มครองก่อนที่จะมีคำวินิจฉัยเพราะว่าเขาจะต้องเข้าสอบ
ค่ะ
ถ้าไม่เข้าสอบเนี่ยเขาก็จะต้องเสียทั้งค่าใช้จ่ายแล้วก็อะไรต่างๆนะคะ
ตกลงเขาได้เข้าสอบไหมคะ
วรพก็รีบเขาเรียกดำเนินการไต่สวนโดยรีบด่วนแล้วเห็นความจำเป็นที่จะออกมาตรการคุ้มครองนะคะซึ่งซึ่งคณะกรรมการวรพเนี่ยท่านประธานอาจารย์มาลีกับคณะกรรมการอื่นๆแล้วก็เจ้าหน้าที่ของของกรมกิจการสตรีเนี่ยก็
ค่ะ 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 อือ ค่ะ
นำคำสั่งนำมาตรการเนี่ยค่ะ ไม่ใช่คำสั่งนำมาตรการที่เป็นเป็นการออกเพื่อให้ให้มหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะอนุญาตให้นักศึกษาได้เข้าสอบนะคะซึ่งต้องขอบคุณทางท่าน
ค่ะ
อธิการท่านคณบดีแล้วก็อาจารย์ประจำสาขา
ค่ะตอนนี้เรียนทราบว่าทาง
นะคะ
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยได้มีเขาเรียกว่า เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยบางแห่งนะคะในเรื่องของการอนุญาตให้นักศึกษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะแต่งตามเพศสภาพได้
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเหมือนกัน
คือความจริงเนี่ยไม่ต้องทำ เอ็ม โอ ยู
ค่ะ
เพราะโดยหลักกฎหมายมีอยู่แล้วต้องไปปฏิบัติ
แล้วทำไมต้องทำ เอ็ม โอ ยู
ก็ต้องไปถามรัฐมนตรีกับอธิบดี
ค่ะ
นะคะ คือเหมือนกับอย่างนี้ค่ะมันเหมือนกับเออมาเป็นคอมมิตเป็นพันธะกรณีพันธสัญญา
อ่า เพราะฉะนั้น
แต่จริงๆไม่ต้องทำมันเสียตังค์
ค่ะแล้วแล้วก็น้องๆก็อยากจะแต่งยังไงก็น่าจะได้ใช่ไหมคะ
ก็ต่างประเทศเนี่ยเราก็บางทีนุ่งขาสั้นไปก็ก็ไปในอยู่เนี่ยก็เห็นเขานุ่งขาสั้น
ถ้าไม่ผิด แต่ก็ก็บอกว่าระเบียบของทางมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็น
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็ไปมีลูกมีหลานที่เรียนมหาลัยเนี่ยเขาก็บอกว่า ป้าป้ามันไม่เกี่ยวกับชุดเครื่องแบบหรอกมันเกี่ยวเขาชี้ตรงนี้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
คือสติปัญญาเนี่ยนะคะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะต้องแต่งกายตามวินัยแล้วจะแข็งแกร่งจะเป็นเรื่องที่เรียนเก่งไม่ใช่อะค่ะ มันอยู่ทั้งส่วนนักศึกษาส่วนทั้งครูว่าว่าครูมีความรู้ความสามารถมีศักยภาพไหม
ค่ะอันนี้ก็ขึ้นขึ้นอยู่กับความสมัครใจของนักศึกษาว่าจะแต่งอย่างไรก็ก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องพิจารณา
คือคือประเทศไทยอะค่ะอำนาจครูเป็นใหญ่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะถ้าครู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 สั่งไปแบบไหนต้องเป็นแบบนั้น
ค่ะ
แต่ครูก็ขึ้นอยู่กับระเบียบของสถาบัน
ค่ะ
นะคะ
คราวนี้เรื่องเลือกปฏิบัติดิฉันจะมาพูดถึงต่อนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ทำอย่างไรถึงจะให้เกิดความเท่าเทียม เมื่อ มีการเลือกปฏิบัติเราจะต้องมีการเสริมสร้างไม่ให้มีการเลือกปฏิบัตินั่นคือการส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศแล้วก็มาตรการหนึ่งที่ทางรัฐธรรมนูญ ฉบับ หกสิบ ของเราเนี่ยได้เขียนไว้ก็คือในมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด
ค่ะ
นะคะวรรคท้ายที่บอกว่าในการจัดสรรงบประมาณเนี่ยนะคะต้องคำนึงถึงความเสมอภาคระหว่างเพศและวัย
ค่ะ คือรัฐธรรมนูญเขียนไว้อย่างนั้นค่ะ gender responsive budgeting จำว่าได้ช่วงที่ร่างรัฐธรรมนูญนะคะหรือว่าช่วงที่ได้มีโอกาสก็ไปทำความเข้าใจ และอาจารย์ถวิลวดีก็ไปด้วยเครือข่ายพวกเราก็จะย้ำเสมอว่า เวลาเราเอาง่ายๆอะค่ะเวลาเราจะ ปลูกบ้านหรือสร้างบ้านเราก็ต้องรู้ว่าคือในครอบครัวของเราเรารู้ว่าลูกจะอยู่ห้องไหน
ค่ะ
แม่จะอยู่ห้องไหนพ่อจะอยู่ห้องไหน
ค่ะ
แต่เวลาการทำงบประมาณบางทีไม่ได้ดูเลยว่า คนที่เข้ามาร่วมจะจัดประชุมสัมมนาคนเท่าไหร่
ค่ะ
ผู้สูงอายุเท่าไหร่ผู้พิการเท่าไหร่คนพิการเท่าไหร่
ค่ะ
หรือคนที่จะต้องใช้ล่ามหรืออำนวยความสะดวกยังไง
ค่ะ
คือเป็นเรื่องที่ต้องคำนึงถึงคนที่จะมีส่วนร่วม หรือแต่ละอย่างนี้อย่างเช่น ถ้าเราเราจัดงบประมาณแบบคำนึงถึงเพศสถานะ
ค่ะ
นะคะเพศสถานะเนี่ยก็ต้องดูในรัฐธรรมนูญเนี่ยพูดตั้งแต่ชนเผ่าชาติพันธุ์
ค่ะ
คนพิการ ตั้งตั้งหลายหลายแบบหลายอย่างไม่ใช่เฉพาะเรื่องเรื่องเพศอย่างเดียวนะคะวัยและสิ่งที่มันมัน
ค่ะ
กีดขวางอุปสรรคเนี่ยทั้งชาติพันธุ์สถานะอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเราจะพบว่า เอาง่ายๆว่าในการอันนี้ต้องบอกว่ามีน้องคนหนึ่งเนี่ยค่ะที่เป็นผู้หญิงข้ามเพศเนี่ยคำนำหน้าเขาเป็นนายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่เขาไปยื่นคำร้องเวลาที่หน่วยราชการเนี่ยจัดเวลาเอาเข้าไปพักเนี่ยเขาแต่งชุดหญิงไปเรียบร้อย
อืม ค่ะ
แต่เนื่องจากบัตรประชาชนเขาเป็นนายใช่ไหมคะก็เอาเขาไปไว้ในห้องห้องนายนายหมายถึงว่าผู้ชายอีกคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นการที่เขา
พักห้องคู่อะ
เป็นห้องคู่อะค่ะแต่ว่าเขาก็บอกว่า หนูจะไม่ปลอดภัยนะคะเขาก็บอกกับหัวหน้าหน่วยงาน
ใช่
นะคะซึ่งตรงเนี้ย เป็นเรื่องที่ ที่ต้องดูตั้งแต่เรื่องของการจัดสรรว่า กระทรวงนี้จะทำเรื่องนี้ คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องมีใครบ้าง
อืม
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ ด้วยความเป็นเพศมันก็จะมีวัยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ด้วยด้วยความเป็นเพศมันก็จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเขาเดินสะดวกไหม
สภาพของบุคคล
ใช่ค่ะ
อ่ารัฐธรรมนูญใช้คำว่าสภาพของบุคคล
ก็คำคำนี้ค่ะ จำได้ว่า บางทีสวก็จะไม่เข้าใจ
ค่ะ
หาว่าพวกเราใช้คำที่ยากๆไป
เช่นความพิการ
ใช่
ผู้หญิงพิการผู้ชายพิการ
ค่ะ ใช่อีกตัวสถานะสถานะ
เด็กพิการ
สถานภาพทาง สัญชาติ
ค่ะสถานภาพทางสัญชาตินี่ก็ มีความสำคัญมากถ้าเราไม่เข้าใจเราจะไม่เข้าใจค่านิยมคุณชาติพันธุ์ของเขาจะมีค่านิยมอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปบังคับให้เขาทำที่สวนทางกับ จารีตประเพณีของเขาเนี่ยมันจะมีปัญหามากเลยนะคะในหลายเรื่องค่ะ
ค่ะ คือแล้วหลักศาสนาอีก
ค่ะ
ง่ายๆอะค่ะถ้าเราไปทางใต้เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยเวลาเราจะจัด
ค่ะ
อบรมเนี่ยเราต้อง พี่น้องมุสลิมเนี่ยนะคะเราต้องจัดโต๊ะอาหารที่เป็นมุสลิมไว้เลย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ถ้าถ้าเรามีการทำ จี อาร์ บี ใช่ไหมคะ เราคนที่ทำงบประมาณต้องรู้ว่าสิ่งที่จะเกิดในกิจกรรมนั้นๆหรือในโครงการนั้นๆเนี่ย ผู้ที่ที่จะเข้ามาอยู่ในองค์คาพยพเนี่ยเป็นเพศใดเป็นสถานะใดเป็นเป็น
ค่ะ
คือต้องดูตั้งแต่ห้องน้ำห้องท่าอาหารการกินที่พักผ่อน
ค่ะ ค่ะ
ต้องดูทั้งหมดค่ะ
เรื่องนี้สำคัญมากนะคะท่านผู้ชมคือเอ่อเรียนมีประสบการณ์มากจากการที่เราเข้าห้องน้ำยาวนานมากสำหรับผู้หญิงก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินเนี่ยเราเราก็รีบไปเข้าปรากฏว่าเราเข้าคิวสิบยี่สิบคนเลยค่ะขณะที่ผู้ชายไม่มีคิวเลยนะคะ
ค่ะ
นี่เป็นเพราะว่าห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยมีจำนวนเท่ากับห้องน้ำผู้ชายแต่ผู้หญิงใช้เวลาเยอะกว่าเยอะมาก
คือตอนนี้เริ่มเริ่มเยอะขึ้นค่ะ
เริ่มเริ่มเริ่มเห็นความสำคัญนะ
เราเราเริ่มเห็นห้องน้ำในสนามบินเนี่ยคือจำได้เลยไปที่เกาหลีเนี่ยมี
ค่ะ
มีห้องครอบครัว
อ่านั่นน่ะดีมากเลย
คือคือเอ่อเมื่อก่อนเราจะเห็นว่าที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยจะห้องเปลี่ยนแพมเพิร์สของของผู้หญิงที่มีลูกหรือผู้ชายที่ต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ลูกเวลาเวลาพ่อพาลูกเดินทางใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ต่างประเทศก็ก้าวหน้าเป็นห้องครอบครัว
ค่ะมีห้องครอบครัวคือคุณพ่อมากับลูกเล็ก
หรือว่าแม่ลูกพ่อแม่
ก็คุณแม่มากับลูกเล็กแล้วก็พ่อแม่เข้ากันได้หมดเลย
หรือบางทีห้องน้ำสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาสำหรับการก่อสร้างของเมืองไทยก็คือคนวีลแชร์
ค่ะ
นะคะทางลาดนะคะเราจะเห็นเลยว่าสถานที่บางแห่งเนี่ยจำได้เลยคุณหญิงอำพร
เข้าไม่ได้ ค่ะ
ตอนท่านไปขึ้นศาลนะคะ
ค่ะ
ลิฟต์เนี่ยให้ใช้เฉพาะท่านผู้พิพากษา
ค่ะ
คุณหญิงอำพรบอกฉันเนี่ยเป็นรัฐมนตรีแล้วฉันเนี่ยอายุตอนนั้นคุณหญิงรู้สึกว่าจะประมาณสักเดี๋ยวนะ คุณหญิงท่านอายุมากแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ท่านท่านต้องใช้ ไม้เท้ามีคนดูแล
ค่ะ
โอ้โหห้องพิจารณาเนี่ยอยู่ไม่ใช่ไม่ได้ชั้นหนึ่งอะค่ะก็ต้องมีการไปคุยแล้วว่าขออนุญาตให้ท่านใช้ลิฟต์เพราะว่าท่านจะต้องไปขึ้นไปในห้องพิจารณาให้ได้
ค่ะ นี่คือเลือกปฏิบัตินะคะ
คือไม่การคือเนื่องจากลิฟต์ ห้องห้องพิจารณาสมัยก่อนหรือว่าการจัดสรรเนี่ยเราไม่ได้คำนึงถึงเพศวัยหรือว่าสถานะของบุคคลไงฮะเมื่อก่อนผู้สูงอายุก็อยู่บ้านเฉยๆใช่ไหมคนพิการก็อยู่บ้านไม่ออกมาแต่เมื่อประเทศไทยบอกว่าทุกอย่างต้อง
ค่ะ ค่ะ
access
ค่ะต้อง
แต่ก็มีข้อยกเว้นว่า ถ้าตึกที่ก่อสร้างก่อนหน้านั้นไม่ต้องมีทางลาดไม่ต้องมีทางเชื่อม
ค่ะ ค่ะ
เช่นเดียวกันค่ะรถขนส่งสาธารณะ เราจะพบว่า สถานที่ราชการ รถขนส่งสาธารณะ นะคะเพราะ G
คนใช้วีลแชร์ไปไม่ได้
จี อาร์ บี เพิ่งมาทีหลังค่ะ
ค่ะ
เพราะปีหกสิบรัฐธรรมนูญหกสิบนะคะแต่ว่าเราก็ยังพบว่า สิ่งที่เขียนในรัฐธรรมนูญ ไม่ไม่ทราบว่าในส่วนของกระทรวงทบวงกรมเนี่ยนะคะตอนยกร่าง
ค่ะ
ก็เห็นผู้แทนกระทรวงทบวงกรมมาพูดถึงที่อยู่ในกฎหมายที่ที่ตาเป็นเรื่องๆไปใช่ไหมแต่เมื่อเป็นกฎหมายเมื่อประกาศใช้เป็นกฎหมายแล้วเนี่ย ก็หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคนเสนอคนที่เข้าไปนั่งยกร่างเนี่ยเขาหายไปหมดแล้ว
ไม่ยังไม่หายค่ะยังนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าผู้ปฏิบัติรายกระทรวงไม่ได้ว่าอาจารย์นะ
ค่ะอะไร หลายกระทรวงนี้
ว่าผู้ปฏิบัติรายกระทรวงว่าบางทีช่วงนั้นเข้าไปเขาอาจจะเป็นระดับอธิบดีรองอธิบดีใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะเขาไม่เข้าใจค่ะ
พอเขาลุกจากเก้าอี้ไปแล้วคนที่มาใหม่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ดูแล้วว่า จี อาร์ บี เนี่ยมันสำคัญยังไง
มันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากมันเป็นเรื่องที่เอ่อเพียงแต่ว่าถ้าเราเปิดใจแล้วก็คิดลึกอะค่ะพี่เราจะรู้ว่าความต้องการและความจำเป็นเนี่ยมันมีสำหรับคนบางกลุ่มบางวัยบางเพศแล้วก็เพศสภาพ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งความต้องการไม่เหมือนกันมันไม่ใช่การหารยาวความเป็นธรรมไม่ใช่การหารยาวแต่บางครั้งเราไปเข้าใจว่าเป็นการหารยาวซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการจัดสรรงบประมาณแล้วเราไม่สามารถที่จะหาได้เลยในประเทศไทยว่าหน่วยงานนั้นๆได้แบ่ง เงินกี่เปอร์เซ็นต์ไปให้กับโครงการเพื่อการนี้ทั้งที่ในรัฐธรรมนูญเขียนไว้อะค่ะพี่โกไม่รู้จะทำยังไงเลย
คือคือนอกจากรัฐธรรมนูญเขียนนะคะนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะมียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ค่ะ
แล้วไปประกาศในเวที โลกว่าปี สองพันสามสิบ เนี่ยประเทศไทยจะมีความเสมอภาคถ้าเรายังไม่จัดสรรงบประมาณแบบ จี อาร์ บี เนี่ยนะคะเราก็จะมีคนตกสำรวจไปเรื่อยๆเราเราพูดเราเราพูด
ค่ะ เราก็จะไม่บรรลุ
อธิบดีรัฐมนตรีนายกพูดว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะเพิ่งไปบ้านจานที่พิษณุโลกนะคะไปเจอพี่น้องคนพิการเนี่ยเขาบอกว่าเราไปจัดกิจกรรมแบบมีส่วนร่วมให้เขาได้พูดให้เขาได้นำเสนอนะคะเรามีตัวช่วยที่ให้เขาได้พูดได้ในเวทีเขาบอกว่า วันนี้เขารู้สึกดี เมื่อก่อนนี้เขาไปเหมือนกับเขาถูกเชิญไปเป็นหัวหลักหัวตอเขาใช้พูดแบบนี้นะคะคนพิการเนี่ยเขาก็อยากจะมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสียงออกมาอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการ กำหนดงบประมาณหรือการวางหลักฐานการพัฒนารากฐานของการพัฒนาไม่ใช่หลักฐานนะคะรากฐานของการพัฒนา จะต้องเป็นคนที่ดูรอบด้านค่ะไม่ใช่ไปดูว่าคนเนี่ยในคนที่ออกมาทำงานมีแต่ผู้ชายไม่ใช่ค่ะคนผู้หญิงก็มีผู้สูงอายุก็มีคนพิการก็มี
ที่สำคัญ ต้องสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ในกระบวนการคิดงบประมาณเนี่ย ต้องใช้กระบวนการมีส่วนร่วมแล้วคิดแยกว่าสำหรับกลุ่มนี้ความจำเป็นสำหรับเขาคืออะไรถ้าไม่ฟังจากเขาก็จะไม่เข้าใจแล้วสุดท้ายเราก็จะไปคิดโครงการแล้วเขาไม่อยากได้เช่นให้เด็กเนี่ยโครงการสำหรับเด็กต้องถามเด็กค่ะไม่ใช่เเราไปบังคับว่าเด็กจะต้องเรียนพิเศษตลอดเวลาเวลาว่างของเขาเขาอยากจะทำกิจกรรมอื่นเนี่ยเคยถามเด็กแล้วก็พบแบบนั้นนะคะว่า
ค่ะ
เขาอยากจะทำกิจกรรมสันทนาการไม่ใช่ไปบังคับเขาเรียนพิเศษตลอดเวลาอะไรเงี้ยนี่ก็คือเป็นประเด็นนะคะท่านผู้ชมวันนี้เราได้พบกับคุณสุเพ็ญศรีพึ่งโคกสูงซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในเรื่องของความเท่าเทียมระหว่างเพศแล้วก็การยุติความรุนแรงเนื่องในโอกาสของเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นเดือนที่สำคัญในเรื่องของการรณรงค์เพื่อการยุติความรุนแรงในเด็กและสตรีประเทศไทยของเราก็ พยายามที่จะก้าวข้ามความรุนแรง เพื่อไปสู่การส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศอีกด้วย ซึ่งเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนรออยู่นะคะ
ขอขออนุญาตโฆษณานิดเดียวค่ะอาจารย์
วันนี้ ได้ค่ะ
คือในช่วงเดือนเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะทางมูลนิธิจะร่วมกับกรมกิจการสตรีแล้วก็บ้านพักฉุกเฉินนะคะแล้วก็หน่วยงานที่ทำทางเรื่องของการยุติความรุนแรงเนี่ยเราจะจัดนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องการเป็นสัปดาห์รณรงค์ยุติความรุนแรงนะคะระหว่างวันที่สามถึงแปดที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะคะ จะเป็นกิจกรรมที่เป็นนิทรรศการที่คนที่เขาเคยเผชิญความรุนแรงเขาเขาแก้ปัญหายังไงแล้วเขามีข้อเสนอยังไงจะมีกระบวนการที่มีความรู้ความเข้าใจช่วยเหลือผู้หญิงหรือผู้ที่ถูกกระทำด้วยความรุนแรงยังไงอันนี้ก็อยากเชิญชวนไปนะคะวันที่ห้าพฤศจิกายนเนี่ยก็เราก็จะได้เห็นบรรยากาศของคนที่เคยถูกกระทำด้วยความแรงแล้วเขาลุกออกมาพูดเราก็จะได้เรียนรู้วิธีที่ แก้ไขความรุนแรงความรุนแรงแก้ได้ ก้าวข้ามมันได้นะคะ
ค่ะ เพียงแต่ว่ามีใจนะคะ วันนี้ทางสโมสรซอนต้ากรุงเทพหกแล้วก็รายการ Lady and Family ต้องขอขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติของเราสำหรับวันนี้นะคะแล้วก็เราพบกันใหม่ค่ะสำหรับซอนต้า Academy ก็จะนำเสนอสิ่งดีต่อท่านในโอกาสต่อไปนะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ